พิสูจน์ความจริง เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ฉันยังเป็นนักศึกษาปีสอง คณะวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ช่วงนั้นฉันกับเพื่อนสนิทชื่อป่านกำลังหมกมุ่นอยู่กับการทำโปรเจกต์จบ เป็นสารคดีเชิงสืบสวน เรื่องความเชื่อและเรื่องเล่าผีในสังคมไทย ป่านเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้สุดจิตสุดใจ เธอว่าผีมีจริง วิญญาณมีจริง และเรื่องเล่าต่างๆ ที่เราได้ยินกันมา ล้วนมีเค้าความจริงอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย ส่วนฉันก็ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้ลบหลู่แค่คิดว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อธิบายได้ แกดูสิเนย เรื่องเล่าผีปอบในภาคอีสาน เรื่องผีกระสือในภาคกลาง เรื่องผีตายโหง ตามสถานที่ต่างๆ มันเยอะแยะไปหมดเลยนะเว้ย แกไม่คิดบ้างเหรอว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น ป่านพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ขณะที่เรานั่งอยู่ในห้องสมุดมหาวิทยาลัย กองหนังสือเกี่ยวกับผีผีวางสุมอยู่ตรงหน้า ฉันส่ายหน้า ฉันว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยามากกว่านะป่าน คนเราพอเจออะไรที่อธิบายไม่ได้ ก็จะโยงไปเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องผีเรื่องสาง ไม่จริง แกต้องเปิดใจให้กว้างกว่านี้เนย เราต้องไปพิสูจน์ ไปตามหาความจริง ป่านทำมือแน่น ดวงตาเป็นประกาย สุดท้ายฉันก็ใจอ่อนยอมตามป่านไป เพราะคิดว่ามันคงเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจดี และที่สำคัญมันเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์จบของเรา เราเริ่มจากการศึกษาข้อมูลจากหนังสือ เอกสารเก่าๆ รวมถึงสัมภาษณ์คนที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีผี ป่านขยันมาก เธอตระเวนไปตามวัด ตามศาลเจ้าต่างๆ เพื่อขอข้อมูลและพูดคุยกับคนที่เชื่อในเรื่องเหล่านี้ ส่วนฉันทำหน้าที่บันทึกข้อมูล สรุปประเด็น และหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาหักล้างความเชื่อต่างๆ แกดูสิเนย ฉันเจอเรื่องน่าสนใจมาก เรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านร้างหลังหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขาว่ากันว่าบ้านหลังนั้นเคยมีคนตายโหง และวิญญาณของเขาก็ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น ป่านเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงจริงจัง ตายโหง ใครตาย ตายยังไง ฉันถามด้วยความสงสัย เขาว่ากันว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ฆ่าชีวิตคนในครอบครัวไปทั้งหมด แต่มีคนบอกว่าก่อนเกิดไฟไหม้ พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังจากในบ้าน เหมือนมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ป่านตอบ แล้วใครเป็นคนพูดเรื่องนี้ มีหลักฐานอะไรไหม ฉันถามต่อ ก็ชาวบ้านแถวนั้นแหละเนย เขาเล่าต่อๆกันมา ไม่มีใครรู้ความจริงทั้งหมด แต่ทุกคนยืนยันว่าบ้านหลังนั้นเฮี้ยนมาก ฉันขมวดคิ้ว ฟังดูเหมือนเรื่องแต่งเลยนะป่าน ไม่รู้สิเนย แต่ฉันว่าเราน่าจะลองไปดูนะ อย่างน้อยก็ไปสำรวจ ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านแถวนั้น เพื่อจะเจออะไรน่าสนใจ ป่านเสนอ ฉันถอนหายใจ ก็ได้ ไปก็ไป เราตัดสินใจเดินทางไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันรุ่งขึ้น เราเช่ารถขับไปตามเส้นทางที่ป่านหาข้อมูลมาได้ บ้านร้างหลังนั้นตั้งอยู่สุดซอยเปลี่ยว ห่างไกลจากบ้านเรือนหลังอื่น สภาพบ้านทรุดโทรม ผนังปูนผุพัง มีเถาวัลย์เลื้อยพันรอบตัวบ้าน มองดูน่ากลัววังเวง เอาไงเนย จะเข้าไปเลยไหม ป่านถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ฉันมองสำรวจรอบๆบ้าน เข้าไปก็ไป เราเดินเข้าไปในบริเวณบ้านอย่างระมัดระวัง พื้นที่รอบบ้านเต็มไปด้วยเศษซากปรักหักพัง ต้นไม้ขึ้นรกครึ้ม บรรยากาศเงียบสงัดวังเวงจนน่าขนลุก แกได้กลิ่นอะไรไหมเนย ป่านถาม ฉันสูดหายใจ กลิ่นอับอับกลิ่นดิน ไม่ใช่ แค่กลิ่นเหมือน กลิ่นไหม้ ป่านพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันพยายามสูดดมอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้กลิ่นอะไรนอกจากกลิ่นอับชื้นของดินและใบไม้ผุ เราเดินเข้าไปในตัวบ้าน ตัวบ้านไม่มีหลังคาแล้ว มองเห็นท้องฟ้าได้ชัดเจน ผนังบ้านมีร่องรอยของไฟไหม้ดำเป็นวงกว้าง ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ป่านพูดพลางชี้ไปยังพื้นที่ที่เคยเป็นห้องนั่งเล่น ฉันเดินสำรวจรอบๆห้อง พบเศษกระเบื้องแตกๆ เศษไม้ผุๆ และฝุ่นละอองจำนวนมาก ฉันว่าเราไม่น่าจะเจออะไรแล้วนะปาน บ้านมันร้างมานานขนาดนี้ ฉันบอก เดี๋ยวสิเนย ฉันว่าเราลองขึ้นไปชั้นบนดู ป่านเสนอ ชั้นบน บ้านมันจะถล่มลงมาอยู่แล้วนะป่าน ฉันแย้ง ไม่เป็นไรน่าเนย แป๊บเดียวเอง ป่านอ้อนวอน ฉันถอนหายใจ ก็ได้ แต่อย่านานนะ เราเดินขึ้นบันไดไม้ที่ผุพังไปยังชั้นบน บันไดส่งเสียงดังเอียดอาดน่ากลัว ชั้นบนมีห้องอยู่ไม่กี่ห้อง สภาพห้องก็ไม่ต่างจากข้างล่าง คือทรุดโทรมและเต็มไปด้วยฝุ่น ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอน ป่านพูดพลางไปยังห้องห้องหนึ่ง ฉันเดินเข้าไปในห้องนอน พบเตียงนอนเก่าๆที่พังทลายลงมา ผ้าปูที่นอนขาดวิ่น และตุ๊กตาเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น เนย แกเห็นอะไรไหม ป่านถาม เห็นอะไร ก็เห็นเตียงเก่าๆ ตุ๊กตาเก่าๆ ฉันตอบ ไม่ ตรงนั้น ตรงมุมห้อง ป่านชี้ไปยังมุมห้อง
ฉันมองตามที่ป่านชี้ ก็เห็นเงาอะไรบางอย่างคล้ายคนยืนอยู่ตรงมุมห้อง แต่เมื่อฉันพยายามเพ่งมอง เงาเงานั้นก็หายไป แกตาฝาดหรือเปล่าป่าน ฉันไม่เห็นมีอะไรเลย ฉันบอก ไม่ ฉันเห็นจริง ๆ เงาคนยืนอยู่ตรงนั้น ป่านยืนยัน ฉันเริ่มรู้สึกขนลุกซู่ ฉันว่าเรากลับกันดีกว่านะป่าน เดี๋ยวสิเนย ฉันว่าเรายังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย ป่านแย้ง พิสูจน์อะไร บ้านมันก็ร้างๆ ทรุดโทรมๆ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย ฉันตอบ ไม่ ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น เราต้องหาให้เจอ ป่านพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ทันใดนั้นเอง เสียงดังโครม เราทั้งสองสะดุ้งสุดตัว หันไปมองตามเสียงที่ดังมาจากข้างล่าง เสียงอะไรน่ะ ป่านถามด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ไม่รู้ แต่ฉันว่าเราต้องลงไปดู ฉันตอบ เราค่อยๆเดินลงบันไดอย่างระมัดระวัง เมื่อลงมาถึงข้างล่าง ก็พบว่าแจกันเก่าๆที่วางอยู่บนโต๊ะในห้องนั่งเล่น แตกกระจายอยู่กับพื้น ใครทำ ป่านถาม ฉันส่ายหน้า ฉันไม่รู้ เรามองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว บรรยากาศในบ้านเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ฉันว่าเรากลับกันเถอะเนย ป่านพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อืม ฉันก็ว่าอย่างนั้น ฉันตอบ เราเดินออกจากบ้านอย่างรวดเร็ว แต่ระหว่างที่เรากำลังจะขึ้นรถ เสียงกระซิบแว่วมา ออกไป ออกไปจากที่นี่ เราทั้งสองหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร แกได้ยินเสียงอะไรไหมเนย ป่านถาม ได้ยิน เหมือนเสียงคนกระซิบ ฉันตอบ เราตัดสินใจรีบขึ้นรถและขับออกจากบ้านร้างหลังนั้นทันที ตลอดทางกลับกรุงเทพ เราทั้งสองเงียบกันตลอด ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เมื่อกลับมาถึงหอพัก ฉันก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเข้านอนทันที แต่ถึงแม้จะนอนหลับไปแล้ว ฉันก็ยังฝันร้าย ฝันเห็นบ้านร้างหลังนั้น ฝันเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงมุมห้อง แล้วฝันเห็นไฟไหม้ รุ่งเช้า ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนเพลียและรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อคืนแกฝันร้ายหรือเปล่าเนย ป่านถามทันทีที่เห็นหน้าฉัน ฉันพยักหน้า ใช่ ฝันร้ายมาก ฉันก็เหมือนกัน ป่านตอบ ฉันว่าเรื่องบ้านร้างหลังนั้นมันไม่ปกติแล้วนะป่าน ฉันบอก ฉันก็คิดอย่างนั้น ป่านตอบ เราตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีก และจะพยายามลืมเรื่องที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุด แต่ถึงแม้จะพยายามลืม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านร้างหลังนั้น ก็ยังคงติดอยู่ในความทรงจำของเราทั้งสอง หลังจากวันนั้นป่านเริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มเชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณมากขึ้นกว่าเดิม และเริ่มศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ส่วนฉันก็ยังคงไม่เชื่อ แต่ก็เริ่มเปิดใจกับความเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะมีอะไรที่เราไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ หลายปีผ่านไป ฉันกับป่านเรียนจบ ทำงาน และแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของแต่ละคน แต่เราก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอ วันหนึ่ง ป่านโทรศัพท์มาหาฉันด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เนย ฉันเจอแล้ว ฉันเจอความจริงเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนั้นแล้ว ป่านพูด ฉันขมวดคิ้ว ความจริงอะไร ฉันไปสืบประวัติของบ้านหลังนั้นมา แล้วก็ไปเจอข้อมูลที่น่าตกใจ เขาว่ากันว่าก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น ทะเลาะกันอย่างรุนแรง พ่อกับแม่มีปากเสียงกันเรื่องเงินทอง แล้วพ่อก็ทำร้ายแม่จนเสียชีวิต จากนั้นก็จุดไฟเผาบ้านเพื่ออำพรางคดี แล้วตัวเองก็ฆ่าตัวตายตาม ป่านเล่า ฉันฟังด้วยความตกตะลึง จริงเหรอ จริงสิเนย ฉันมีหลักฐาน มีเอกสารยืนยัน ป่านตอบ แล้วเรื่องผีล่ะ เรื่องที่ชาวบ้านบอกว่าบ้านหลังนั้นเฮี้ยนล่ะ ฉันถาม ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะวิญญาณของคนที่ตายในบ้านหลังนั้นยังไม่ไปไหน พวกเขาอาจจะยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น เพราะยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ป่านตอบ ฉันเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเรื่องที่เราเจอในบ้านล่ะ เรื่องเงาคนที่เราเห็น เรื่องเสียงกระซิบที่เราได้ยินล่ะ ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณ เป็นสิ่งที่วิญญาณเหล่านั้นพยายามจะบอกเรา ป่านตอบ ฉันไม่รู้จะพูดอะไร ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ป่านพูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ฉันก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านร้างหลังนั้น ยังคงเป็นปริศนาที่รอการคลี่คลาย
ฉันว่าเราน่าจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งนะเนย ป่านพูด ฉันตกใจ กลับไปอีกครั้ง ทำไม ฉันอยากจะไปขอโทษวิญญาณเหล่านั้น อยากจะบอกพวกเขาว่าเราได้รับรู้ความจริงแล้ว และจะพยายามช่วยให้เขาได้รับความเป็นธรรม ป่านตอบ ฉันลังเล ฉันไม่อยากกลับไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีกแล้ว ฉันยังจำความรู้สึกหวาดกลัวและไม่สบายใจที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้ดี แต่เมื่อมองไปที่แววตาที่แน่วแน่ของป่าน ฉันก็รู้ว่าฉันไม่สามารถปฏิเสธเธอได้ ก็ได้ ไปก็ไป ฉันตอบ เราตัดสินใจเดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้ง ในครั้งนี้เราไม่ได้ไปสำรวจหรือพิสูจน์อะไร เราแค่ต้องการไปขอโทษและให้กำลังใจวิญญาณเหล่านั้น เมื่อไปถึงบ้านร้างหลังนั้น สภาพบ้านก็ยังคงเหมือนเดิม คือทรุดโทรมและน่ากลัววังเวง เราเดินเข้าไปในบริเวณบ้านอย่างช้าๆ แล้วหยุดยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน พวกเรามาที่นี่เพื่อขอโทษสำหรับการล่วงเกินที่เคยเกิดขึ้น ป่านพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พวกเรารับรู้ความจริงแล้ว และจะพยายามช่วยให้พวกท่านได้รับความเป็นธรรม ฉันยืนอยู่ข้างๆป่าน และกล่าวในใจว่า ขอให้พวกท่านไปสู่สุคติ หลังจากนั้นเราก็วางดอกไม้และจุดธูปเพื่อเป็นการขอขมา เมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้น เราก็เดินออกจากบ้านร้างหลังนั้นด้วยความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิม ถึงแม้ฉันจะยังคงไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องวิญญาณอย่างเต็มที่ แต่ฉันก็เริ่มตระหนักว่า โลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราไม่เข้าใจ และบางทีความจริงก็อาจจะไม่ได้มีแค่ด้านเดียว เรื่องราวของบ้านร้างหลังนั้น สอนให้ฉันรู้ว่า บางครั้งการพิสูจน์ความจริงก็ไม่ใช่การหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่การเปิดใจรับฟังเรื่องราวและความเชื่อของผู้อื่นด้วย เสียงลมพัดเบาๆ